สวัสดีครับ ผมจัดชัยลีกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองเลย ก็สืบเนื่องมาจากว่า มีปัญหา น้ำป่าไหลหลาก แล้วก็น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองเลย เมื่อวานนี้ผมพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย รองผู้อำนวยการกรมชลประทาน รองนายก เทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเลย หลายๆฝ่ายหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้ออกสำรวจพื้นที่ ของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจาก ปัญหาน้ำท่วมนะครับ เมื่อวานได้มาสำรวจ หลายจุดหลายแห่ง แล้วก็รวมทั้งได้มาสำรวจพื้นที่ ที่ปัจจุบันที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ เป็นโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลัก ซึ่ง ก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองเลยเป็นอย่างยิ่ง ก่อสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการ ระบายน้ำหลัก เป็นโครงการที่รองรับน้ำจากส่วนเหนือ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจาก ทางอ่างเก็บน้ำหมานตอนบน น้ำป่าที่ไหลหลาก แล้วไหลรวมกันมาลงที่แม่น้ำหมาน ก็ต้องขอขอบคุณ กรมโยธาธิการ และผังเมือง รวมทั้งขอบคุณโยธาธิการ และผังเมืองจังหวัดเป็นอย่างมากครับ ที่ให้การอนุมัติให้งบประมาณมาก่อสร้างโครงการนี้ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าโครงการนี้ เป็นโครงการที่วัตถุประสงค์หลักคือเป็นการระบายน้ำ เพื่อให้น้ำมีการไหลเวียน ที่ดี และอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับโครงการนี้ใช้งบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทเศษ อันนี้คือเฟสแรกหรือระยะแรกนะครับ และโครงการนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้จะก่อสร้างไปแล้วใกล้จะแล้วเสร็จ ก็เหลือแค่ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบข้าง ในส่วนของผนังที่กั้นสองริมตลิ่งของฝั่งน้ำนะครับ ก็จะก่อให้เกิดประโยชน์เมื่อมีน้ำไหลหลากมา ก็จะไม่มีต้นไม้ ไม่มีขยะ ไม่มีวัชพืชที่ขวางกั้นลำน้ำ น้ำก็จะไหลสะดวกไหลลงสู่แม่น้ำเลย ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานั้น นะครับ ไม่มีโครงการนี้ แล้วก็จะมีต้นไม้ วัชพืชที่ขวางกั้นลำน้ำ ทำให้น้ำไหลเวียนไม่สะดวก เมื่อน้ำไหลเวียนไม่สะดวกน้ำก็จะเอ่อท่วม บ้านเรือนพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ แขวงการทางชุมชนบ้านแห่นะครับก่อให้เกิดความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก แต่เมื่อมีโครงการนี้ขึ้นมาครับท่านครับ ก็สามารถที่จะมีการระบายน้ำได้อย่างรวดเร็ว น้ำก็จะไม่ไหลบ่า อีกทั้งโครงการนี้ในอนาคตพี่น้องประชาชนที่ในเขตบริเวณที่ใกล้เคียง ก็สามารถปรับพื้นที่ แล้วก็สามารถที่จะทำพื้นที่ให้ก่อให้เกิดประโยชน์ ในอนาคตนะครับ การท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ร้านค้าขายตลาดชุมชนของชุมชนบ้านแห่ จะได้ก่อเกิดขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวต่อไป ก่อสร้างระบบระบายน้ำหลัก ระยะที่หนึ่งและระยะที่สองและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในส่วนของระยะที่สามท่านจะให้การอุดหนุนอนุมัติงบประมาณมาเพื่อก่อสร้างระยะสามให้ได้ผลต่อเนื่องต่อไปเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ในในส่วนนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะอนุมัติงบประมาณมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนครับ ในส่วนโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลักที่แม่น้ำหมานของเรานะครับ ในเขตเทศบาลเมืองเลยนั้น ก็จากสภาพที่พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับอตอนนี้นะครับเฟสสองเรานะครับได้รับงบประมาณการอนุมัติงบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมือง ในงบประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทเศษ ก็เป็นระยะที่สองที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าระยะที่สองนี้นะครับจะมีที่ไม่มีที่กั้นจะทำให้ตลิ่งน้ำนะครับ มีการกัดเซาะนะครับ ไม่แข็งแรงนะครับ หลายอย่างนะครับ แต่ในส่วนของน้ำที่ที่ที่ระบายลงนะครับ ก็จะไหลลงไปเรื่อย แต่ถ้าหากว่าการก่อสร้างแล้วเสร็จ ก็จะมีสภาพเหมือนอย่างเฟสที่หนึ่งระยะที่หนึ่งซึ่งในส่วนตรงนั้นเนี่ยนะครับ น้ำก็จะไหลได้ดี สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณกรมโยธาธิการและผังเมือง รวมทั้งโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเลยนะครับ ให้ที่ให้ความเอื้อเฟื้อให้ความสนับสนุนอนุมัติงบประมาณ โครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลัก ระยะที่หนึ่งและระยะที่สองและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในส่วนของระยะที่สามท่านจะให้การ อุดหนุนอนุมัติงบประมาณมาเพื่อก่อสร้างและสามให้ได้ผลต่อเนื่อง ต่อไปเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ในในส่วนนี้ สำหรับโครงการในเฟสที่สาม ชาวเทศบาลเมืองเลยพี่น้องชาวเทศบาลเมืองเลยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการอนุมัติงบประมาณจากท่าน โครงการที่โครงการที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านบาทเศษโครงการที่สองร้อยสี่สิบเก้าล้านบาทเศษ แต่สำหรับโครงการที่สามที่จะเกิดขึ้น ก็ต้องมีการสำรวจแล้วก็ในส่วนจะใช้งบประมาณอย่างไร ในส่วนตรงนั้น พี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองเลย หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับความอนุเคราะห์ มาเพื่อก่อให้เกิดโครงการหนึ่ง สอง สาม เกิดขึ้น ในเขตเทศบาลเมืองเลยของเรา เพื่อที่จะเป็นการป้องกันน้ำท่วมป้องกันอุทกภัยที่จะก่อให้เกิดความปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปในอนาคตขอบพระคุณมากครับ